อ๋อของกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับผมนี้อยู่กับผม Littlebear กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม PUBG Mobile นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารับสมัครคนเข้าแคนนะครับผมเป็นแคน Hunter 2K นะครับผมนะชื่อย่อก็เป็น H2K กันเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นหัวหน้าแคนนะเป็นพี่เฟิร์สผมเองนะ เขากำลังหาคนเข้าแคนอยู่นะครับ ก็ ใครอยากเข้าก็เข้ามาได้เลยเนาะ อันนี้เป็นลุงตู่นะครับ ใครไม่รู้เหมือนกันนะที่เอาเข้าแคนมานะครับผมออนห้าหนึ่งวันที่แล้วนะ โอเคนะครับ แคนนี้ต้องการคนอีก 27 คนทีเดียวเชียวเลยนะครับผมนะ ตอนนี้มีอยู่ 3 คนนะครับ ต้องการอีก 27 นะ ใครอยากเข้าก็ เม้นใต้ล่างคลิปได้นะครับ แล้วผมจะดึงเข้านะท่านผู้ชม โอเคนะครับ ใครที่เล่น PUBG อยู่นะ หาคนเนาะ โอเคที่12ก็มาแล้วนะครับ แต่มันไม่ skin M4 ผมก็น่าจะเติมอยู่มั้งผมดูก่อนนะครับ โอเค อีกอย่างนะครับสำหรับคลิป Ark Survival นะครับผมก็ ผมทำไปแล้ว2คลิปแต่ไฟล์หายหมดเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะสำหรับคลิปหน้าผมก็จะมาจับกีก้าให้ดูเลยนะครับผม 1-1กับกีก้าเลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ รับคนนะครับผม H2K นะครับ เป็น Hunter นะ Hunter 2K เนาะโอเค บ๊ายบายครับผมไปละ